สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเครื่องชั่งดิจิตอล Sunford รุ่น AVS 25K1 กันนะครับ เครื่องชั่งนี้นะครับเป็นเครื่องชั่งใช้สำหรับงานในครัวเรือนนะครับ โดยที่มีน้ำหนักชั่งสูงสุด 25 กิโลกรัม มีความละเอียดอยู่ที่ 1 กรัมนะครับ อุปกรณ์ในชุดจะประกอบด้วย หัว indicator ครับ ซึ่งเป็นส่วนรวมจอแสดงผลและปุ่มสั่งงานนะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือตัวจานชั่งนะครับ ซึ่งมีลักษณะเป็นแท่นนะครับ จานมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ มีขนาดค่อนข้างใหญ่ดีทีเดียวเลยครับ ส่วนที่ 3 นะครับ คืออะแดปเตอร์ครับ เครื่องชั่งรุ่นนี้สามารถใช้ไฟได้จาก 2 แหล่งนะครับ คุณอาจจะเลือกใช้ไฟบ้านก็ได้โดยเสียบอะแดปเตอร์นะครับ หรือคุณเลือกใช้ถ่านไฟฉายก็ได้ครับ เครื่องชั่งรุ่นนี้นะครับใช้ถ่าน AAA ครับจำนวนแค่ 2 ก้อนเท่านั้นเองครับ และในชุดนะครับยังประกอบด้วยคู่มือการใช้งานภาษาอังกฤษและภาษาไทย เรามาดูวิธีการใช้งานของเครื่องชั่งรุ่นนี้กันนะครับ ขั้นต้นนะครับ เปิดที่ปุ่มเปิดปิดครับ ครับตอนนี้น้ำหนักบนหน้าจอแสดง 0.000 กิโลกรัมนะครับ เริ่มต้นพร้อมที่จะใช้งานได้แล้วครับ คุณก็วางสิ่งของบนจานชั่งนะครับ เพื่อดูน้ำหนักครับ จานชั่งนะครับ มีขนาด 10 นิ้วคูณ 10 นิ้วครับ เพราะฉะนั้นใส่ของได้ค่อนข้างมากทีเดียวครับ เอาละครับ ตอนนี้ชั่งเสร็จแล้วได้น้ำหนัก 1.037 กิโลกรัมนะครับ สมมุติว่าเราจะชั่งสิ่งของจำนวนเยอะๆเลยนะครับ เราต้องการใช้ภาชนะในการช่วยชั่งนะครับ เครื่องชั่งตัวนี้ก็สามารถที่จะหักน้ำหนักภาชนะได้นะครับ สมมุติว่าเราต้องการชั่งสิ่งของโดยใช้ภาชนะชนิดนี้ครับ เรานำภาชนะนี้วางบนจานชั่งนะครับ น้ำหนักบนจานชั่งนะครับ จะปรากฏเป็นน้ำหนักของภาชนะชิ้นนี้ครับ เรากดปุ่มสีเหลืองครับ ปุ่ม zero ครับ กดหนึ่งครั้ง น้ำหนักของภาชนะบนจานชั่งจะเป็นศูนย์ครับ หลังจากนี้ไม่ว่าคุณต้องการจะชั่งน้ำหนักอะไร คุณใส่ลงไปในภาชนะ น้ำหนักของสิ่งของ ในภาชนะ ไม่รวมกับภาชนะนะครับ เฉพาะน้ำหนักสิ่งของก็จะปรากฏบนจอแสดงผลครับ เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเป็นผลไม้ชุดเดิมครับ เมื่อนำผลไม้ออกจากภาชนะนะครับ น้ำหนักบนจานชั่งซึ่งรวมภาชนะแล้วก็จะเป็นศูนย์เหมือนเดิมครับ เมื่อคุณเลิกใช้ภาชนะในการชั่งนะครับ คุณนำภาชนะออกและกดปุ่ม Zero อีกครั้งหนึ่งครับ เพียงเท่านี้ครับ น้ำหนักบนจานชั่งก็จะเป็นศูนย์พร้อมใช้งานชั่งได้ใน ลักษณะปกติครับ นอกจากนี้นะครับ เครื่องชั่งรุ่นนี้ยังมีปุ่มพิเศษคือปุ่มโฮครับ ซึ่งเครื่องจะสามารถเก็บน้ำหนักที่คุณชั่งได้ครั้งล่าสุดเอาไว้บนหน้าจอ เพื่อวัตถุประสงค์ในการตรวจสอบครับ เช่นคุณต้องการชั่งสิ่งของชนิดนี้ และยกไปทำงานอย่างอื่นต่อนะครับ คุณยังสามารถล็อกตัวเลขหน้าจอเพื่อจดบันทึกในภายหลังได้ครับ เช่น ขณะนี้ 0.523 กิโลกรัมนะครับ ขอเก็บเลขนี้ไว้บนหน้าจอก่อนนะครับ กดที่ปุ่มโฮครับ ตัวเลขยังคง ค้างอยู่บนหน้าจอนะครับ เพื่อรอการบันทึกครับ และเมื่อคุณบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณสามารถยกเลิกการล็อกตัวเลขนี้ได้กดโฮอีกครั้งหนึ่งครับ นะครับ จานชั่งจะแสดงน้ำหนักบนจานชั่งในปัจจุบัน ซึ่งตอนนี้เป็นจานชั่งเปล่านะครับ น้ำหนักก็จะต้องเป็นศูนย์ตามปกติครับ และนี่คือเครื่องชั่ง Sunford AVS 25K1 ขอบคุณครับ